ครับผมปีไก่
ละกาบ่งบอกว่า 1. อย่าทำอะไรอะด่วนได้นะคะ สมหวังนะคะละกาจะสมหวังก็ต่อเมื่อคุณอย่า
ไก่ตัวใหญ่เชียว
นะโอ้สวยงามมากนะคะ คนปีละกาคุณจะสมหวังก็ต่อเมื่อคุณจะต้องเดินตามผู้รู้
ครับ
นะคะอาจารย์ธดาให้คำแนะนำผู้รู้ก็หมายความว่าคนที่รู้อะไรมากกว่าคุณอะไรที่คุณรู้คุณเก็บไว้แต่คนที่เขามาเสนอความคิดเห็นคุณควรจะฟังด้วยอย่าคิดความคิดตัวเองเป็นหนึ่งจะทำให้คุณวุ่นวายจิตใจเกิดขึ้นนะคะบ่งบอกว่าคุณจะมีได้และเสียเงินดวงดาวสัปดาห์นี้คุณจะมีการใช้เงินซื้อนะคะชิ้นใหญ่ๆอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถหรือใช้คำว่าสำหรับคนที่มีปัจจัยน้อยก็จะเกิดการซ่อมแซมรถ นะก็แสดงว่าต้องมีเงินถูกไหมคะถึงจะซ่อมแซมรถได้เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินสัปดาห์ต่อไปที่ฉันบอกเลยว่ากระเป๋าอาจจะแห้งได้สัปดาห์นี้โดดเด่นถามถึงโชคลาภก็จะได้สมความปรารถนาแต่ต้องระมัดระวังอารมณ์จะทำให้เกิดการวุ่นวายเกิดขึ้นเรื่องการใช้เงินสู่รุ่ยสู่ร่ายเห็นอะไรก็จะเอาหมดโดยที่ไม่คิดน่ะนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องกดดันในสัปดาห์ต่อไปฉะนั้นสัปดาห์นี้เรื่องความรักคนปีละกาครอบครัวก็ดีนะคะแต่ต้องให้ระมัดระวังเรื่องระบบหายใจหน่อยแน่นหน้าอกอาจจะเกิดมีปัญหากันเกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบของหายใจนั่นคือการสูบฉีดโลหิตจะมีปัญหาอย่างเห็นเด่นชัดนะคะเพราะฉะนั้นปีละกาบ่งบอกว่าสามารถไปได้เรื่อยๆนะตามอัธยาศัยเช่นกันไม่โดดเด่นแต่มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินหมดกระเป๋าสัปดาห์นี้ถ้าไม่ระมัดระวังค่ะ
ครับ ครับ ก็คือไปเรื่อยๆ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็คือประหยัดมัธยัสถ์เอาไว้ก่อนนะครับปีจอนะครับปีจอสุนัข
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ปีจอสุนัข
ลูกสุนัขจะเป็นอย่างไร
ตอนนี้ปีจอนะคะการงานโดดเด่นการเงินนะคะสะพัดนะคะ เป็นดวงดาวอย่างเห็นเด่นชัดสัปดาห์นี้สำหรับคนปีจอการงานโดดเด่นมีการวางแผนไว้ให้ดีนะคะบ่งบอกว่าจะประสบผลสำเร็จเรื่องการงานการเงินจะสะพัดแต่ต้องระมัดระวังควบคุมสติหน่อยเพราะปีจอเนี่ยเวลาอารมณ์เสียเนี่ยใช้คำว่ากัดไม่ปล่อยนะคะอาจารย์ธาดาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนปีจอสัปดาห์นี้ใจเย็นๆดิฉันว่าจะมี
จ้ะ
สิ่งดีๆเข้ามาสัปดาห์นี้นั่นคือสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้การอิ่มหนำสำราญมีโปรเจกต์ใหม่ๆทำให้เกิดประสบผลสำเร็จหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ฉันบอกว่าคนปีจอต้องระมัดระวังอารมณ์ควบคุมวางแผนเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตหรือใช้คำว่าเป็นสุนัขเจ้าวางแผนหน่อยดิฉันว่าไปได้สวยสัปดาห์นี้โดดเด่นที่สุดนะแต่เสียอย่างเดียวใจร้อน นะนึกจะกัดก็กัดนึกจะเห่าก็เห่าแบบไร้สาเหตุเพราะฉะนั้นไม่สนับสนุนอารมณ์เกิดการแปรปรวนทำให้เกิดเสียงานใหญ่ได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
ครับผมก็มีปีกุลนะครับแต่มีข้อความข้างล่างคุณณรงค์นะครับแจ้งสว่างเกิดวันพุธนะครับวันพุธ18
ค่ะ
มีนา 13นะครับ 11 โมง นะอยากรู้ว่าแฟนและ จะกลับมาไหมกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหม นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอปีกุลหน่อย
ขอปีกุลนะเพราะว่าเหลือแค่ปีเดียวนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้าย นะครับ
ปีกุลนี่สับสนไม่แน่ใจในสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นเงินก็มีฟังให้ดีนะคนปีกุลสับสนเอ๊ะมีเงินแล้วทำไมสับสนมีเงินสับสนค่ะเพราะใช้ไปแล้วมันไม่มีเงินเข้าเกิดการไม่แน่ใจเกิดการสับสนของตัวเองเกิดขึ้นไม่ต้องค่ะไม่ต้องกังวลดิฉันบอกก่อนว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะปีชวดถึงกุลมีเงินที่ไหนก็สบายแต่คุณคนปีกุลไม่เหมือนปีอื่นนะคะอาจารย์ธาดาคะ
ครับ จ๋า
ความกังวลสูงเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนะกลัวต่างๆนานาเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการ ตกเขาเรียกอะไรนะ
วิตกจริต
วิตกจริตได้นะคะทำให้เกิดการตึงเครียดเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเป็นพิเศษ
นะครับ
แต่ในเวลาการดิฉันบอกเลยว่ายังใช้เงินแบบคล่องมืออยู่นะคะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงบุตรบริวารสร้างความกดดันให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ฟังดีนะคะ
ครับ
และการใช้เงินของคุณเนี่ยยังใช้เงินเติบอยู่สัปดาห์นี้มีเรื่องที่ใช้เงินอย่างที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นคุณเลยเกิดความกังวลเกิดขึ้นดวงดาวบ่งบอกเสียเงินเสียทองถ้าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องชู้สาวด้วยอาจจะเกิดการเข้าใจผิดนะคะหรืออาจจะมีข่าวเกิดขึ้นเข้ามาหนาหูเหลือเกินว่าสามีของคุณไปกุ๊กกิ๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะหรือมีสายเดี่ยวเซเว่ยเข้ามายุ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะหรือไม่ก็ได้เพราะฉะนั้นดิฉันให้คุณและคนในครอบครัวเข้าใจนิดนึงนะคะมันเป็นดวงดาวทางผ่านได้ทุกเวลาทำให้เกิดการแตกแยกเพราะฉะนั้นนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรสิ่งที่ถาวรนั่นคือคุณต้องกลับมาดูตัวคุณและสามีและลูกว่าเราให้ความรักพึงพอใจกันเราใช้เงินกันเราพร้อมใจต้องใช้นะเราพร้อมใจกันสร้างบ้านนะเพราะฉะนั้นเรื่องที่อะไรที่มันเกิดการขัดหูทำให้อารมณ์เสียจนถึงเกิดการเข้าใจผิดอันนั้นก็สต็อปได้เลยนะบ่งบอกว่าคนปีกุลน่ะไม่มีอะไรที่เกิดการตกอับแต่เกิดการกังวลเกินตัวค่ะอาจารย์ธนา
ครับผมจบแล้วปีคุณนี่ผมก็เป็นห่วงคุณณรงค์นะครับพุธ18
นะคะ
มีนา 13นะครับแฟนกลับจะกลับมาไหมเอาคำถามเดียว
ปีจอ
ปีจอ
เนี่ยนะคะ
18 มีนา 13 11 โมง
แฟนเก่านะคะในอดีตจะกลับมาค่ะแต่จะกลับมาค่อนข้างสร้างความวุ่นวายให้ต้องระมัดระวังหน่อยและบ่งบอกว่าคุณรับแน่นอน 100%
ได้ถ้าเกิด
ทั้งที่บอกไม่อยากรับแต่รับแน่นอนพนันกันได้
แนะนำถามว่าไปหาใหม่ดีกว่าไหมแต่เอาคนเก่า
ก็อย่างที่บอกถ้าพูดเรื่องนี้ดิฉันไม่สนับสนุนแต่ว่าคุณต้องดูก่อนเขากลับมาโดยแบบไหนกลับมาทำให้มีความรู้สึกว่าจะสร้างหรือกลับมาทำให้คุณลบคุณพิจารณาเองเลยค่ะ
โอเค ทีนี้อยากปรึกษาหมอเจี๊ยบส่วนตัวติดต่อ
086
538
ต่อเลยค่ะ
8102ถูกไหม
ถูกค่ะ
086 538 8102 ไปพบตัวเป็นๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้
เป็นเลยค่ะ
อาหารดีดนตรีไพเราะ ที่ไหน
ครัวเรือนพระสมุทรค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่พระสมุทรเจดีย์นะคะแยกขวาตรงไป ป้อมพระจุล
ครับผมยังไงก็โทรไป
นะคะ โทรดีกว่า
ดีกว่า 086 538 8102 ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอะไรต่างๆนะครับเรามาใช้ไสยศาสตร์กันดู
ค่ะโทรดีกว่า ค่ะ
วันนี้ท่านฤาษีสมพิษมา
วันนี้เชิญท่านฤาษีสมพิษโอ้โหดิฉันอยากเจอท่าน
เดี๋ยวอยู่ถามหน่อยเพราะท่านไปต่างประเทศมารายการเราทุกที
นะอยากเจอท่าน ใช่ค่ะ รู้สึกว่าท่านจะมามีบอกกล่าวบุญด้วยงานบุญนะงานไหว้ครูเดี๋ยวเจอท่านดีกว่าเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ช่วงนี้ขอตัดเป็นโฆษณาก่อนดีกว่านะคะ
ครับผม